วันนี้ชวนคุณมาเช็คสองคำถามนะคะทำ IF ต้องนับแคลไหมกล้ามเนื้อหายรึเปล่าตอบให้เน้นๆสองเรื่องเลยค่ะข้อแรกก่อนทำ IF ต้องนับแคลไหมตอบได้เลยว่าไม่จำเป็นขนาดนั้นนะคะหยวนๆกันได้นะคะแต่หัวใจสำคัญของการทำ IF ก็คือต้องงดอาหารให้ได้อย่างต่ำสิบสองชั่วโมงเพราะกลไกหลักๆที่เราจะได้ประโยชน์จาก IF เลยก็คือการงดอาหารเนี่ยจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดต่ำพอระดับน้ำตาลในเลือดต่ำอินซูลินก็ทำงานน้อยก็เอาน้ำตาลไปเก็บสะสมเป็นไขมันได้น้อยแล้วก็ดึงพลังงานจากไขมันเก่ามาใช้ทำให้เราผอมลงได้เพราะฉะนั้นหมองไม่อยากให้นับแคลแต่อยากให้นับคาร์โบไฮเดรตมากกว่าย้ำตรงนี้นะว่าอยากให้นับคาร์โบไฮเดรตมากกว่านะคะคาร์โบไฮเดรตที่เราทานเข้าไปนะคะควรจะต่ำกว่าหนึ่งร้อยกรัมต่อครั้งนะเพราะว่ายิ่งเราทานคาร์โบไฮเดรตเข้าไปร่างกายก็ยิ่งจะได้แป้งได้น้ำตาลเพิ่มก็ไม่เกิดการดึงเอาไขมันเก่ามาใช้สักทีเพราะว่าร่างกายจะเอาน้ำตาลจากที่เราทานเข้าไปนี่แหละค่ะเอามาใช้แทนดังนั้นคนที่อยากลดน้ำหนักนะคะควรทานคาร์โบไฮเดรตที่น้อยลงอาจจะอยู่ที่ห้าสิบกรัมนะหรือใครที่เป็นสายคีโตก็คาร์โบไฮเดรตอยู่ที่ประมาณยี่สิบกรัมทำ IF แล้วกล้ามเนื้อหายหรือเปล่าถ้าอายุยังน้อยอยู่นะทานโปรตีนให้ได้ตามปกตินะคะก็จะไม่มีปัญหาเรื่องนี้แต่ถ้าอายุมากกว่าสามสิบปีแล้วนะทำหรือไม่ทำ IF ก็ต้องยอมรับว่ากล้ามเนื้อจะมีหายโดยเฉพาะคนที่ทำ IF เนี่ยจะทำให้กล้ามเนื้อหายได้เร็วขึ้นคือเขามีรายงานว่ากล้ามเนื้อคนเราเนี่ยจะลดลงเพิ่มขึ้นทุกปีนะคะโดยจะลดลงอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกปีนะและยิ่งคนที่อายุหกสิบห้าปีขึ้นไปเนี่ยโอกาสที่มวลกล้ามเนื้อจะลดลงยิ่งเยอะขึ้นแต่ว่าเรามีทางเพิ่มกล้ามเนื้อหรือว่าชะลอได้แนะนำให้ทำสองอย่างควบคู่กับการทำ IF ค่ะอย่างแรกทานโปรตีนได้เพียงพอในคนปกติที่ไม่ได้ออกกำลังกายนะแนะนำปริมาณโปรตีนต่อวันอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่ง กรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัมอย่างตอนนี้มองหนักห้าสิบห้านะหมองก็ต้องการโปรตีนอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสามถึงห้าสิบห้า แต่คราวนี้ในคนที่ออกกำลังกายล่ะคนที่ออกกำลังกายต้องทานเพิ่มขึ้นเพราะการออกกำลังกายมันทำให้สูญเสียมวลกล้ามเนื้อเนาะดังนั้นต้องทานโปรตีนให้ได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ ถึง สอง กรัมต่อวันเลยนอกจากจะเป็นการชดเชยกล้ามเนื้อที่เสียไปอะค่ะยังช่วยเพิ่มมวลกล้ามเนื้อได้ด้วยข้อสองแนะนำให้ทำคู่กับการทานโปรตีนนะคะก็คือการออกกำลังกายแบบ weight training เนาะคือจะเป็นการออกกำลังกายแบบที่มีแรงต้านนะคะอย่างเช่นการใช้ดัมเบลการใช้ยางยืดนะหรือว่าออกกำลังกายโดยใช้ body ก็ได้ดังนั้นการทำ IF ไม่ยุ่งยากเลยคุณไม่จำเป็นต้องนับแคลไม่จำเป็นต้องทำจนเครียดนะคะแต่ว่าหัวใจหลักก็คือให้งดแป้งกับน้ำตาลคือลดปริมาณคาร์โบไฮเดรตนั่นแหละค่ะถ้าถ้าเกิดกลัวว่ากล้ามเนื้อจะหายก็ให้ทานโปรตีนควบคู่กับการออกกำลังกายที่เป็น weight training เพิ่มเข้ามากุยหมองเช็คมาให้แล้วลองทำตามดูนะคะ